โอเค สวัสดีครับ พบกับผม Creed Kenser ใน Minecraft Sky Element ก็ map หาย โอเค เข้าใจ ก็มาเริ่มกันใหม่ มาตั้งค่ากัน อันนี้กด อันนี้กด อันนี้แบบ hard เลยอะ จะเอา hard อะ Keep Inventory อันนี้ก็กด อันนี้กดหรือเปล่า กดหรือเปล่า Keep fire from spreading and brushing ไม่กด Start เลยไหมโอเค กด Start เลย มา เริ่มมาเลย โอ้โห เมื่อกี้ creeper ถ้าจะมาต้อนรับกันขนาดนี้ก็ขอบใจ โอ้ เมื่อกี้มาต้อนรับแบบ เมื่อกี้ creeper มาต้อนรับแบบโอ้ น่าประทับใจจังเลย ฮึ อะไรเนี่ย อ๋อ นี่เป็นสมุด quest นี่หว่า แล้วนี่มันก็คือ teleport to quest room ห้อง quest แต่เรายังไม่ไป วันนี้เราจะไปผจญภัย ขี้เกียจทำ quest แล้วเว้ย มาตัดต้นไม้กันก่อน โอเค เรียบร้อย ครั้งนี้เราจะไปข้างล่างนั่นกันโดย รวดเร็ว เราจะไปตรงเกาะนู้นเสร็จแล้วก็ไปตรงข้างล่างนู่น โอเค โอเค ตรงนี้ โอเค มาตรงนี้แหละนะฮะ เรามาผจญกับกระต่ายน้อย แล้วก็รัง creeper ครั้งนี้จะไม่ทำฟาร์มแมว จะไม่ทำฟาร์ม creeper แล้ว creeper อย่าพึ่ง โอเค ตรงนี้ ไม่ได้เอาขวานมาด้วย โอเค เหลือแค่นี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจ ต่อไปเราก็มีภารกิจลงไปข้างล่าง โอ้โห พอดีเลยเว้ย น่ามีหัว creeper มีหัวซอมบี้ด้วย อะไรต่างๆ นี่ไงทางเข้า เอื้อ ชึบ เปิด เปิด นั่นไงนี่ กับดัก ออก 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 กลัว กลัว ดูซิต้นกับดักมันมี น่าจะไม่มี redstone มั้ง เพราะว่าข้างนอกมัน กำลังจะพูดว่าข้างนอกมัน ไม่ได้ต่อ redstone โอ้โห ดีนะที่มันไม่มีแหละ redstone ต่อ ถ้ามีต่อนี่ เรานี่แหละ จะตาย เราจะมาดูกันว่าข้างล่างมันมีอะไร โอ้โห ลาบปากเลย TNT เฮ้ย เฮ้ย TNT จุดไฟได้ด้วย จุดซะ ไม่ใช่นะฮะ ขุด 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 ขุดกล่องนะฮะ ตอนนี้ โอ้โห เห็นไหมเมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่า โอ้โห ไดมอนด์ซี มันเป็นกล่องที่มีกระแสไฟฟ้าด้วยเนี่ย อันเนี้ย กลับกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวตรงนี้เราสามารถมาโดไม้ได้ โอเค ไม่ต้องอะ ไม่ต้องกลับละ ทำตรงนี้เลย ทำขวานเพชรเลย โอเค เท่านี้ก็พอก่อนละมั้ง โอ้ ดูไม้ ดูไม้ขุดมาได้ตั้งเยอะ <laughs> เราจะกลับบ้านแบบรวดเร็ว โอเค ถึงบ้านแล้วนะฮะ เป็นการลงที่แบบฟรีไม่คิดเงิน อะไรประมาณนั้น เราก็ได้ไดมอนด์มากลับบ้านบ้านบ้าน โอ้ เห็นว่าข้างล่างมี TNT เยอะมากเลยฮะ ทำชุดเกราะซะ อย่างนี้ โอเค อย่างนี้เสร็จแล้ว อันนี้ออก ได้หมวก อันนี้เสร็จ ได้อย่างนี้ เก็บ เก็บ แล้วก็ใส่ใส่ แล้วก็ใส่ใส่ หมวกไม่ได้ใส่ แล้วก็ใส่ โอเค เรียบร้อย part แรกได้ diamond มาแล้วนะฮะ โอเค เราจะไปเกาะนู้นต่อ เกาะนู้นเดี๋ยวเราทำดาบเพชร ทำอะไรมากมาย โอเค ไปเกาะนู้นกันเลยนะฮะ โอเคถึงแล้ว โอ้โห ซอมบี้ ใจเย็นๆพี่ ใจเย็นๆ โอ้ ซอมบี้ สปินไล่ลาว ได้ยินเสียงอะไรใช่ไหมฮะ นี่แหละ มาต่อกัน part ที่แล้วนะฮะ นี่แหละต่อ part ที่แล้ว โอ้โห ซอมบี้ Herobrine แร่ สวัสดี มันอาจจะตายยากก็ได้ อุ๊ย spawn แมงมุม ทำลาย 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 ทำลายซะก่อน ทำไมซอมบี้ไม่ทำอะไรเราเลยอะ โอ้โห ทำไมตามันขาวขนาดนั้น ซอมบี้เชื้อสาย Herobrine โอเค เราจะตั้งเรื่องว่า The Skywar Herobrine ก็แล้วกันนะฮะ อันนี้ทำไงกับมันดี เฮ้ย กล่อง เดี๋ยวต้องดูก่อน ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า โอ้โห มีอะไร มีแน่นอนเลยเนี่ย แล้วตรงกล่องมันมี ไม่เว้ย อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน ขุดงี้เลยง่ายกว่า มันก็คือ โอ้โห มีอันนี้สักหน่อยก็ดีเนี่ย เฮ้ย เราทำเป็นสปอป ที่ปั๊มซอมบี้เลยดีกว่า ปั๊มเวลอะไรประมาณนั้น ปักไฟไว้ เดี๋ยวค่อยมาทำทีหลัง วันนี้เราจะไปผจญภัยที่เกาะอื่นอีก โอเค เกาะนี้ complete แล้ว complete แล้ว น้องมู่มาทำอะไรตรงนี้ ไปตรงไหนต่อ เฮ้ย ข้างล่าง มีแสงไฟ น่าไปเหลือเกิน ต้นไม้นี่มันอยู่บนสุดมันแปลกๆไงพี่กลฮะ เอ๊ะ ไม่ลองไม่รู้ มันอาจจะมีกล่องก็ได้ มีหรือเปล่า อ้าว ไม่มี <gasps> อู้ มีด้วย โอ้ มีด้วย มีด้วย ชึบ ปัดโท ปัดโท ได้อะไรอย่างนะ ฮะ <laughs> ได้อะไรนักหนา โอ้ Golden Apple แบบ Unlimited Iron ingot Diamond แล้วก็ Potion โอ้ มีทองตรงนี้อีก โอเค ไปต่อ โอ้โห ทำไมตรงนี้มันโหดจัง <gasps> เอ้ยเอ้ย skeleton skeleton โอ้โห Minecraft SkyWars แน่นอนเลยเนี่ย เอื้อ เดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึง skeleton เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ตรงนั้นมีอะไรสักอย่าง เอื้อ กลับมาเก็บของกันนะฮะ เก็บ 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 อันนี้มา อันนี้มา อันนี้ไว้ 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 ไว้ ไว้ อันนี้ไว้ อันนี้ไว้ รู้จักภาษาอังกฤษคำศัพท์นี่ไหม อันนี้ไว้ มันคืออะไรไม่รู้ โอเค ขวางทาง <laughs> โหดโหด วันนี้มาโหด ไปตรงไหนต่อ เอ้ย ไม่ใช่ไปตรงนู้นนี่หว่า เอื้อ เจ็บ เอ๊ะ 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 ไม่พ้นสายตา อันแน่ คอนแบ็ก อู้ ไม่ต้องเอาไปเนี่ย โอ้โห แพนเค้ก แพนเค้ก enchant ฟรีมี ฟรีฉัน แคน อะไร <laughs> โอ้โห ของดีนะเนี่ย คอนแบ็ก อยากกินเลยอันเนี้ย โอเค เราได้ของวิเศษมา ทำเป็นซีรีส์เลยดีไหม ข้าได้ของวิเศษมาแล้ว ข้าจะไปหาเจ้าหญิง อุ้ย ไม่ใช่ โอ้โห <laughs> กระเด็นกลับ กระเด็นไปไกลเลยเนาะ ไหน skeleton เจ้าอยู่ไหน ข้าจะมาชำระแค้นเจ้า หมูน้อย หมูน้อยบินได้ โอ้โห ใครไม่เคยเห็นว่ายซะ ว่ายหรือยังฮะ ถ้าว่ายไม่ทันก็ค่อยดู เมื่อกี้มันแกะเดี๋ยวเราเอามันไว้ ไม่ได้เอาเหล็กมาด้วย เฮ้ย มีกระต่ายอีกแล้วอ่ะ อะไรซอมบี้ อันนี้เป็นอะไรอะ ของที่มันไม่มีวันพัง แต่ถ้าเราไปทำ มันก็จะหายได้ โอ้โห creeper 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 มันแค่ตีกระเด็นกลับได้เฉยๆ แต่มันไม่สามารถทำอะไรได้ โอเค เราจะลงไปตรงนี้ แม่น เรื่องนี้มันต้องแม่น ชึบ โอ้โห ดีนะที่เอาแพนเค้กมา สามารถกินได้ด้วย งำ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  โอเค ตรงนี้ ชึบ เคยเล่นไหมคะ พากลัวนะ โอเค ตรงนี้ไม่อาจไว้ใจได้ โอเค เรียบร้อยแล้ว ไปได้ เมื่อมาถึงตรงนี้ก็เอาไอ้ที่เราเหลือเฟือมา มาต่อตรงนี้เสร็จ อันนี้ไม่มีวงจรและสโตนเลย <gasps> ดีจัง เราจะมีเพื่อนแล้ว villager สวัสดี villager เราจะไปอยู่ด้วยกัน villager ก็ที่เรียกกันว่าชาวบ้าน อะไรประมาณนั้นนะฮะ เราจะกลับแบบรวดเร็วได้ไหม ก็ดี ชึบ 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 ตรงป่านั้นมันน่าไปไหมฮะ เดี๋ยวค่อยไป โอเค เอมเบอร์ เรามา spawn NPC กันดีกว่า ตรงไหนดีเป็นที่อยู่ NPC ตรงนี้ก็แล้วกัน โอเคเรียบร้อย ทำบ้านให้มันเรียบร้อยนะฮะ ได้เวลา spawn NPC C นะ โอ้โห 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 สวัสดี villager จงจำไว้ว่าเรา villager ทั้งหลาย เรา villager จงฟังข้า อยู่บ้านข้า อย่านิ่งดูดาย ไปหาขี้ควายมาให้ข้าเล่น จำไว้ แล้วผมจะไปหายังไงฮะ warp เอา โอเคแค่นี้แหละ น่าเรามีพรรคพวกแล้วนะฮะ ทำไมเสียง N A Villager มันเป็น อะไรวะ <laughs> มาดูของแต่ละคน เฮ้ย คนนี้ใช้ได้เนี่ย นี่คนนี้ใช้ได้ เนี่ย เรามี Rotten Flesh เป็นเนื้อเน่ามาแลกมันนะ อันนี้ก็โอ้โหใช้ได้ เป็นพวกเกษตรกรอะไร จอนชาวไร่อะไรประมาณนั้น <laughs> โอเคนะฮะ ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย